เดินวิ่งปั่นต้านคอร์รัปชันในวันนี้ แสดงว่าทุกคนตระหนักถึงปัญหาอันยิ่งใหญ่นี้ ว่าจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย กอบกู้อนาคตเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา องค์การต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของการขับเคลื่อน การต่อต้านคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ผ่านกิจกรรมและความร่วมมือต่างๆของทุกภาคส่วน ได้จัดงานมหกรรมรวมพลังแห่งชาติ เดินวิ่งปั่นต้านโกงขึ้นในวันนี้ เพื่อประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการโกงทุกรูปแบบ ในสังคมไทย องค์กรได้รับความร่วมมือจากองค์กรอีกจำนวนมาก ทั้งองค์กรเด็กเยาวชน ภาคการศึกษา ภาคธุรกิจ และชุมชนที่อยู่ทั่วประเทศ เพื่อผนึกพลังประสานปฏิบัติการ ทั้งการปลูกฝัง ป้องกันและเปิดโปงการโกงทุกประเภท ทุกมิติ เพื่อให้การคอร์รัปชันหมดไปจากประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรา ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนร่วมมือกัน เราจะขจัดปัญหาคอร์รัปชันให้สิ้นซาก ไปจากประเทศไทยได้อย่างแน่นอน ขอเพียงให้พวกเราได้มาช่วยกันแก้ไขอย่างจริงจัง ไม่อยู่เฉย โดยถือว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้อีกต่อไป พร้อมใจลุกขึ้นมาปฏิเสธ ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ผมขอขอบคุณ คนไทยหัวใจรักชาติทุกท่าน ที่มาร่วมหาการเดินวิ่งปั่นต้านโกงในวันนี้ หวังว่าทุกคน จะนำอนาคตประเทศไทยติดตัวกลับไปกับท่าน ไปปลูกฝังในครอบครัว องค์กรและชุมชนของท่าน ให้ร่วมกันรวมพลังต่อต้านคอร์รัปชัน ให้ประเทศไทยของเรากลับมาสดใส โปร่งใส ปราศจากการโกง เพื่ออนาคตรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไป สุดท้ายนี้ในนามขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ผมขอขอบคุณสมาชิกองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันทั้ง 47 องค์กร และผู้สนับสนุนการจัดงาน ได้แก่บริษัท CPO จำกัดมหาชน บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน บริษัท S&P Syndicate จำกัดมหาชน บริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชน ที่ร่วมสนับสนุนอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงโรงพยาบาลกรุงเทพและเครือโรงพยาบาลต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกจัดหารถพยาบาลมาให้ และที่สำคัญที่สุด ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมวิ่งมาราธอนร่วมเดินวิ่งปั่นและจักรยานต้านโกงอีกครั้งหนึ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานเดินวิ่งต้านโกงครับ